ตอนที่ 42 แดนผู้ทรงศีล การเดินทางครั้งนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศล สั่งให้ต่อแพที่ทำจากไม้ไผ่จำนวนมาก เพื่อล่องไปตามแม่น้ำอจิระวดี ซึ่งเป็นวิธีการเดินทางปกติในขาล่อง เพื่อขนสินค้าจำนวนมากของเหล่าพ่อค้าวานิชไปยังแคว้นต่างๆทางใต้ เพราะมีความสะดวกและประหยัดเวลามากที่สุด ท่านพวรีพร้อมศิษย์จำนวน 500 คน ที่ออกบวชมาด้วยกันในตอนแรก และไพร่พลสนับสนุนอีก 100 คน ก็ออกเดินทาง ขบวนแพไม้ไผ่นี้ บรรทุกอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือ และเสบียงอาหารเต็มลำ แพของท่านพวรีดาบสอยู่หัวขบวน โดยท่านจะคอยวางแผนว่า คืนนี้จะพักค้างแรมที่ไหน เมื่อถึงทางแยกจะไปทางไหน และสุดท้าย ท่านจะตัดสินใจลงหลักปักฐานณที่ตรงไหน การเดินทางครั้งนั้นจึงเป็นเหมือนการผจญภัย เพราะต้องเดินทางในฤดูน้ำหลากที่มีระดับน้ำสูงเพื่อไม่ให้แพเกยตื้น ซึ่งบางครั้งต้องเผชิญกับฝนท้ายฤดูบ้าง ท่านโพเชครับ แม่น้ำอจิระวดีนี้ คือแม่น้ำอะไรหรือครับ ผมถามแทรก ระหว่างการท่องไปในความทรงจำของอชิตะ ปัจจุบันเธอเรียกแม่น้ำสายนี้ว่าแม่น้ำยม ซึ่งมีความยาวกว่า 500 กิโลเมตรจากเมืองสาวัตถี ก่อนจะมาบรรจบกับแม่น้ำโคทาวรีที่แยกออกเป็นสองสาย และมาบรรจบกันอีกครั้งที่เกาะแห่งหนึ่ง โดยมีเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับเธออยู่คือ สถานที่ที่ภวรีดาบสเลือกไปตั้งอาสมนั้น คือบริเวณเดียวกันกับที่เธอเลือกสร้างพระพุทธรูปในอีก 2,000 ปีต่อมา หรือที่เกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน ซึ่งแต่เดิมเป็นเพียงเกาะที่อยู่ระหว่างแคว้นสองแคว้น โดยมีแม่น้ำโคทาวรี หรือที่เรียกว่าแม่น้ำเจ้าพระยากั้นเป็นเขตแดน ท่านโพเชอธิบาย สถานที่ที่ผมไปสร้างพระพุทธรูปหรือครับ แสดงว่าผมมีความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้มา 2,000 กว่าปีแล้ว ตั้งแต่สมัยที่เกิดเป็นอชิตดาบสแล้วใช่ไหมครับ ใช่ การมีภพชาตินี่มันซับซ้อนจังเลยนะครับ ผมตั้งข้อสังเกต ยังมีเรื่องราวมากกว่านั้นอีกนะ แต่ฉันค่อยเฉลยให้เธอรู้ในภายหลังก็แล้วกัน ท่านโพเชพูด ได้ครับ ผมตอบ ผมกลับเข้าไปในความทรงจำของอชิตะอีกครั้ง ด้วยความสนใจใคร่รู้ว่า ท่านพวรีจะค้นพบสถานที่สำหรับตั้งอาสมของท่านที่ไหน เช้าวันหนึ่งหลังจากขบวนแพหยุดพัก ณ เมืองเมืองหนึ่งที่ท่านพวรีบอกว่าที่ผ่านมาในชีวิตของท่านไม่เคยเดินทางไปไกลกว่าจุดที่พักแรมนี้เลย สมัยหนึ่งท่านเคยติดตามบิดาของพระเจ้าปเสนทิโกศล มาร่วมงานเฉลิมฉลองที่แคว้นทางใต้แห่งนี้ ท่านจึงรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ไปสำรวจสถานที่ใหม่ๆที่ท่านไม่เคยไป ซึ่งที่จริงท่านประสงค์จะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากที่เราใช้เวลาเดินทางมาเกือบ1 เดือน วันนี้ฝนตั้งเค้ามาแต่เช้า ทั้งที่เลยฤดูฝนมาเป็นเดือนแล้ว ผมได้เข้าไปเรียนถามท่านอาจารย์ว่าเราจะเดินทางต่อหรือไม่ คำตอบที่ได้คือเดินทางต่อ พอเริ่มต้นเดินทางไม่นานฝนก็โปรยปรายลงมา ตลอดทั้งวันท้องฟ้ามืดครึ้มไม่เห็นแสงอาทิตย์เล็ดลอดออกมาแม้แต่น้อย คนถ่อแพต้องอยู่ในสภาพเปียกปอนเกือบทั้งวัน การเดินทางวันนี้ผมรู้สึกได้ถึงความเหนื่อยล้าของทุกคน เนื่องจากการรอนแรมบนแพที่ไม่สะดวกสบาย การหุงหาอาหารที่ไม่เต็มอิ่ม การพักผ่อนก็ไม่เต็มที่ ประกอบกับฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องมาตลอดทั้งวัน ทำให้บางคนมีอาการอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด และแล้วเมื่อถึงเวลาใกล้ค่ำ ขณะที่เดินทางมาได้ประมาณ 30 กิโลเมตร ดูเหมือนทุกอย่างจะถูกจัดสรรมาอย่างพอเหมาะพอเจาะ ภาพที่ผมเห็นเวลานี้คือ เหมือนเรากำลังเดินทางออกมาจากม่านหมอกที่มืดสลัวของกลุ่มเมฆฝน ทันทีที่พ้นออกมาจากบรรยากาศขมุกขมัว เราก็มาถึงทางแยกที่สามารถเลือกไปซ้ายหรือขวาได้ แสงอาทิตย์ยามเย็นในช่วงต้นฤดูหนาว ที่มีสีเหลืองทองที่สาดส่องลงมายังพื้นที่ที่อยู่ตรงหน้า เบื้องหน้านี้คือป่าผลไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ มองดูร่มรื่นปราศจากร่องรอยการอยู่อาศัยของผู้คน เป็นภาพที่ทุกคนเห็นแล้วก็รู้ได้ทันทีว่าท่านพวรีจะต้องเลือกสถานที่แห่งนี้อย่างแน่นอน สถานที่แห่งนี้คือที่ที่ฉันจะอยู่จนสิ้นชีวิต ท่านพวรีพูดกับผมด้วยความมั่นใจ ขอรับท่านอาจารย์ ผมตอบรับ ขอให้ทุกคนขนข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดลงที่นี่ จากนี้ไปเราจะไม่เดินทางต่อกันอีกแล้ว ท่านพวรีพูดด้วยความหนักแน่น เย็นวันนั้นหลังจากที่ตั้งที่พักชั่วคราวเสร็จ ท่านพวรีจึงเรียกอำมาตย์ผู้ติดตามทุกคน รวมทั้งคณะของผมอีก 16 คนมาประชุมกัน ท่านได้สอบถามเหล่าอำมาตย์ที่ส่วนใหญ่จะมีความรู้เรื่องเขตแดนว่าที่ไหนเป็นของแคว้นอะไร จึงได้ความว่าพื้นที่แห่งนี้มีลักษณะเป็นเกาะขนาดใหญ่กว้าง 10 กิโลเมตร และยาวถึง 40 กว่ากิโลเมตร เป็นจุดที่แม่น้ำโคทาวรีแยกออกเป็นสองสาย โอบล้อมเกาะแห่งนี้เอาไว้ ซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างแคว้นอัสสกะและแคว้นมุละกะ โดยมีแม่น้ำโคทาวรีกั้นเป็นพรมแดน แต่เดิมพื้นที่แห่งนี้ไม่มีแคว้นใดถือครองเป็นกรรมสิทธิ์ เนื่องจากมีดาบสองค์หนึ่งอาศัยอยู่ เมื่อสิ้นท่านไปแล้ว พื้นที่แห่งนี้จะถือเป็นกรรมสิทธิ์ของแคว้นใดก็ยังไม่ชัดเจน พรุ่งนี้พวกเธอจงแบ่งออกเป็นสองคณะ คณะหนึ่งไปยังเมืองหลวงของแคว้นอัสสกะ อีกคณะหนึ่งเดินทางไปยังเมืองหลวงของแคว้นมุลกะ เพื่อไปเจรจาขอซื้อที่ดินแห่งนี้กับเจ้าทั้งสองแคว้น ด้วยเหรียญทองที่เรามีฝ่ายละครึ่ง ท่านพวรีสั่งการ ได้ขอรับท่านอาจารย์ หัวหน้าอำมาตย์ตอบรับ ฉันพึงใจสถานที่แห่งนี้ ฉันถือว่านี่เป็นนิมิตหมายอันเป็นมงคล เพราะตำบลนี้เคยมีผู้ทรงศีลอาศัยอยู่ ฉันมั่นใจว่าองค์เทพเทวาที่ปกปักรักษาผืนดินแห่งนี้ จงใจให้ฉันมาพบและให้ฉันได้มาอยู่ที่นี่ ท่านพวรีพูด หลังจากส่งคณะอำมาตย์ไปเจรจาขอซื้อที่ดิน เจ้าเมืองทั้งสองต่างยินดีและรับข้อเสนอของท่านพวรีด้วยความเต็มใจทันที เพราะพื้นที่แห่งนี้ดูเหมือนจะเป็นกรณีพิพาทกันอยู่ว่าแคว้นใดจะได้ถือครอง แต่เนื่องจากเป็นพื้นที่เล็กน้อย และทั้งสองแคว้นก็มีมิตรไมตรีต่อกัน การจะทำศึกสงครามเพื่ออ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่เล็กขนาดนี้ จึงเป็นเรื่องไม่คุ้มค่า เจ้าเมืองทั้งสองจึงยินดีและยังมอบที่ดินบริเวณริมแม่น้ำรอบๆเกาะนับตั้งแต่แม่น้ำแยกเป็นสองสายให้อีกด้านละ 10 กิโลเมตร รวมกับความกว้างของพื้นที่ในเกาะ ที่นี่จึงมีขนาดใหญ่มากขึ้น คือกว้าง 32 กิโลเมตร และยาวถึง 60 กิโลเมตร ไม่นานนักหลังจากที่ไพร่พลที่ติดตามท่านพวรี ได้ช่วยกันก่อสร้างที่พักอาศัย และสิ่งปลูกสร้างที่จำเป็นอื่นๆ เพื่อรองรับคณะดาบสที่จะเดินทางมาสมทบในภายหลัง รวมทั้งสิ้นถึง 16,016 คน พวกเขาก็เดินทางกลับนครสาวัตถี สถานที่แห่งนี้จึงมีปัจจัยที่พร้อมมูลสำหรับวัตตปฏิบัติของท่านภวรี คือเป็นพื้นที่ห่างไกลผู้คน เพราะเป็นชายแดน มีพืชพันธุ์ธัญญาหารและผลไม้ป่าที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้ไม่ขาดแคลนเรื่องการกินอยู่ คณะดาบสทั้ง 16,016 คน ก็สามารถปฏิบัติกิจของชรินดาบสได้อย่างเต็มที่ โดยแยกย้ายกันไปอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ทั่วทั้งเกาะ โดยเฉพาะตอนใต้ตรงจุดที่แม่น้ำโคทาวรีไหลมาบรรจบกัน หรือเป็นตำแหน่งที่ตั้งของจังหวัดอยุธยาในปัจจุบัน เวลาผ่านไปนานวันชาวเมืองที่อยู่ห่างไกลก็รู้ข่าวว่ามีคณะดาบสมาตั้งสำนักอยู่บนเกาะแห่งนี้ จึงพากันเดินทางมาสักการะและสนทนาธรรม แต่เมื่อเดินทางมาแล้วไม่สามารถจะเดินทางกลับได้ภายในวันนั้น จึงขออาศัยค้างแรม เมื่อมีคนค้างแรมมากขึ้น จึงเริ่มมีผู้คนมาอาศัยอยู่ประจำ เพื่อจะได้สนทนาธรรม และอุปถากคณะดาบส ท่านพวรีก็เมตตาอนุญาตให้พวกเขาปลูกบ้านเรือน ทั้งในเกาะและนอกเกาะ การมาอยู่ของพวกเขาก็ได้อาศัยที่ดินที่ท่านพวรีถือกรรมสิทธิ์อยู่ในการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์และค้าขาย ในที่สุดบริเวณแห่งนี้ก็กลายเป็นชุมชนเมืองที่ไม่มีสถานะเป็นนครรัฐใดๆเลย เป็นเพียงชุมชนที่มีคณะดาบสของท่านพวรีเป็นศูนย์กลาง เมื่อชาวบ้านได้รับความเมตตาให้ทำกินบนพื้นที่ หากเป็นปกติทุกปี ชาวบ้านจะถูกเรียกเก็บภาษีจากเจ้าครองนคร แต่สำหรับที่นี่ไม่มีเจ้าเมือง พวกเขาจึงเกิดสำนึกในหน้าที่ของตนเอง โดยพร้อมใจกัน รวบรวมทรัพย์ที่เป็นดอกผลจากการทำกิน ไปมอบให้กับเจ้าเมืองในแคว้นทั้งสอง ท่านเจ้าเมืองทั้งสองกลับปฏิเสธ เนื่องจากที่ดินเหล่านั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านพวรีไปแล้ว ดังนั้นชาวบ้านจึงนำทรัพย์สินกลับไปมอบให้กับท่านพวรี แต่ก็ได้รับการปฏิเสธเช่นกัน ท่านพวรีกล่าวว่า การมาอยู่ที่นี่ของท่าน มาเพื่อไม่ข้องแวะกับทรัพย์สมบัติ มาเพื่อตัดกิเลสเครื่องเศร้าหมอง จึงไม่มีเหตุผลที่ท่านจะรับทรัพย์สินเหล่านั้นไว้ แต่เนื่องจากเป็นเจตนารมณ์ของชาวบ้าน พวกเขาจึงเสนอว่าให้ท่านพวรีเก็บทรัพย์สินเหล่านั้นไว้ หากมีคนจรคนยากไร้ต้องการความช่วยเหลือ ก็ขอให้ท่านมอบทรัพย์สินนี้แก่พวกเขา เพื่อเป็นทานบารมี ซึ่งท่านพวรีก็เห็นสมควรในการรับทรัพย์สินเหล่านั้นเอาไว้ จึงทำให้สำนักของท่านพวรีมีชื่อเสียงขจรกระจาย ไปอย่างรวดเร็วว่าเจ้าสำนักนี้มีเมตตาสูง ใครที่ยากจนไร้ที่พึ่งก็ให้มาขอรับการช่วยเหลือจากท่าน จึงมีผู้คนทั้งใกล้และไกลเดินทางมาอย่างไม่ขาดสาย ท่านโพลีจึงกำหนดวันเวลาว่าวันนี้เท่านั้นของทุกๆปี เขาจะทำการบริจาคเหรียญทองให้กับเหล่ายาจกผู้ยากไร้ ดังนั้นทุกปีจะมีเหล่านิพกชฎิลเร่ร่อนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมา เพื่อขอรับการสงเคราะห์ และนี่คือขบวนแห่งความทุกข์ที่ท่านพวรีต้องเผชิญ